ไปเติมฟิลเลอร์ใต้ตา หน้าแก้มหรือแก้มส้มมาแล้วทำไมรู้สึกว่าร่องใต้ตามันดูลึกกว่าเดิมนะคะอ่ามันมีทั้งหมดสี่สาเหตุนะเธอ อันดับแรกเธอต้องมารู้ก่อนว่าร่องใต้ตาเธอนะใต้ตาหน้าแก้มเธอมีทั้งหมดสองร่องเธอต้องรู้ให้ชัดๆนะ ร่องแรกคือร่องที่มันชิดขอบตาเลยเธอนะร่องที่มันชิดขอบตาเลย ร่องที่สองคืออะไรเธอ ร่องบริเวณหน้าแก้มที่มันลากมาอย่างนี้ค่ะ ไปดูดีๆนะพวกเธอมีกี่ร่อง ร่องหนึ่งร่องสองนะคะอ่าตามนี้นะคะนะแล้วทำไมอ่ะไปฉีดแบบใต้ตาหน้าแก้มมารู้สึกแบบร่องใต้ตานะมันเยอะกว่าเดิมนะคะ อันดับแรกก็คือฝีมือแพทย์เธอ แพทย์เขาไม่สามารถนะ แพทย์เขาไม่สามารถฝีมือแพทย์นะเธอ แพทย์เขาไม่สามารถที่ไง แทงเข็มไปถึงร่องใต้ตาได้นะคะเขาแทงเข็มไปไม่ถึงร่องใต้ตาได้นะเออตรงนี้นะไปไม่ถึงเธอพอไปไม่ถึงเขาวางตรงไหน วางบริเวณแถวนี้ขอบขอบตรงนี้ขอบขอบตรงนี้ขอบขอบตรงนี้แทนที่จะมาถึงตรงนี้ใช่ไหมเออยิ่งวางตรงขอบเป็นไงคะขอบสูงขึ้น ร่องเท่าเดิมตาก็เลยดูลึกกว่าเดิมนะคะอันนี้คือเทคนิคที่เขาไม่รู้นะคะเขาไม่สามารถซอกไปถึงได้นะคะอ่าอันที่สองก็คืออะไรเธอเข็มเธอไม่ดีนะคะ เข็มเข็มไม่ดี เข็มเข็มน่ะนะถูกๆอะไรยี่สิบบาทของหมอน่ะเข็มอันละสองร้อยกว่าบาทนะคะนะสามารถแทงไปถึงตรงบริเวณร่องใต้ตาได้นะคะ แทงไปถึงร่องใต้ตาได้นะคะอ่าเพราะฉะนั้นน่ะถ้าใครใช้เข็มไม่ดีนะนะแทงไปไม่ถึงร่องใต้ตาก็จะวางตรงนี้แหละค่ะวางแถวนี้แหละนะวางก็แถวนี้แหละค่ะเหมือนเป็นการทำให้ขอบเนี่ยมันดูชัดกว่าเดิมนะคะ ร่องก็เลยดูลึกกว่าเดิมเออฮะนะ อันที่สามคืออะไร อันที่สามคืออะไร เวลาวางฟิลเลอร์ชั้นลึกนะเธอนะอันนี้ที่พูดมาทั้งหมดนี่ชั้นลึกหมดเลยนะจะต้องวางบนกระดูกนะคะบางคนเนี่ยร่องอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะอ่าร่องอยู่ตรงนี้แต่ข้างใต้ร่องไม่มีกระดูกค่ะนะเพราะว่ากระดูกเบ้าตาอยู่ต่ำเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยวางไม่ได้พอวางไม่ได้เสร็จก็มาวางตรงใต้ๆแถวนี้แหละค่ะนะ มาวางตรงแถวนี้เกิดอะไรขึ้นคะเหมือนเป็นการเสริมขอบให้มันยกมากกว่าเดิมให้มันยกมากกว่าเดิมใต้ตามก็เลยดูลึกขึ้นนะอันนี้เข้าใจแล้วนะคะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ขอบกระดูกอยู่ต่ำมาเธอนะอยู่ต่ำมาเธอจะต้องเติมตื้นนะคะเติมตื้นโดยใช้แบบอ่อนนะแบบอ่อนนะใช้ของสวีเดนแบบอ่อนเติมทีละหยดเติมน้อยๆนะคะ เติมใต้ชั้นหนังแท้นะคะเติมใต้ชั้นหนังแท้เติมบางๆหรือบางคนอาจจะเติมเป็นไหมน้ำก็ได้แต่ฟิลเลอร์เนี่ยคือได้ผลแน่นอนแต่ไหมน้ำต้องรอให้มีการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละคนตอบสนองไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นจะเจอหลายคนมากที่ไปเติมไหมน้ำมาแล้วสามครั้งนะคะแต่ก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นนิดเดียวหรือไม่ดีขึ้นเลยก็ต้องมาเติมฟิลเลอร์แบบอ่อนอยู่ดีนะคะอ่าอันที่สามคือนะคะ ขาดความรู้เธอนะคะแทนที่จะเติมบริเวณใต้ตาตรงนี้ชิดขอบกระดูกนะเติมแต่บริเวณหน้าแก้มนะเติมแต่ตรงหน้าแก้มเติมแต่บริเวณแก้มส้มนูนๆใหญ่ๆขึ้นมานะคะความแตกต่างระหว่างตรงนี้กับตรงนี้เยอะขึ้นเธอก็เลยดูเห็นเป็นเบ้าตามันลึกขึ้นนะคะนะสรุปมีกี่สาเหตุคะสี่สาเหตุหนึ่งแพทย์ไม่เก่งนะไม่รู้ชั้นเซาะไปไม่ถึงอันที่สองเข็มไม่ดีเธอรู้นะแต่เข็มไม่ดีเซาะไปไม่ถึงอันที่สามอะไรกระดูกเบ้าตาอยู่ต่ำนะคะแล้วก็เลยไม่ได้แล้วก็ไม่ยอมเติมตัวอ่อนหรือว่าไม่เติมไหมน้ำเพิ่มอันที่สี่คืออะไรคะขาดความรู้เติมแต่หน้าแก้มเติมแต่แก้มส้มความแตกต่างตรงนี้กับตรงนี้เยอะขึ้นเกิดอะไรขึ้นคะเบ้าตาดูลึกกว่าเดิมนะคะ